พั้นช์วรกาญจน์รับปัญหาชีวิตคู่ในครั้งนี้หนักมาก ไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไงต่อ ถือได้ว่าเป็นนักร้องขวัญใจของแฟนคลับเลยล่ะค่ะ สำหรับพั้นช์วรกาญจน์ เจ้าแม่เพลงเศร้าที่มีผลงานในวงการเพลงมาไม่น้อย โดยเธอได้แต่งงานและใช้ชีวิตคู่กับแฟนหนุ่มนอกวงการ ปั๊กอรรถกร คูพัฒนาวิบูลย์มาถึง สี่ ปีเต็ม ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ก็ทำเอาแฟนคลับและคนในวงการบันเทิงฮือฮาไม่น้อย เมื่อสาวพั้นช์ได้ออกมาเปิดเผยว่าแยกกันอยู่กับสามีมาสักพักหนึ่งแล้ว หลังจากใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมานานถึง สี่ ปีเต็ม โดยเธอได้ให้สัมภาษณ์สั้นๆว่ามีปัญหาสะสมมานาน ซึ่งทั้งสองก็ปรับจูนเข้าหากันแล้ว แต่ยังไม่มีท่าทีว่าจะดีขึ้นเลย ก็เลยขอแยกกันอยู่ แบบห่างๆอย่างห่วงๆดีกว่า ส่วนตัวเองก็ยังยอมรับว่าถือได้ว่าเป็นปัญหาชีวิตที่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า หนักที่สุดเลย ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง ซึ่งในเหตุการณ์นี้ก็ยังมาตรงกับช่วงที่เธอเพิ่งจะปล่อยซิงเกิลเพลงล่าสุด ช้ำแล้วช้ำเล่าอีกด้วย